And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. We'll all be best friends too.
โอ้ยพี่บอกไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหนอ่ะหนูมันกว้างมาก อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ น้องเพิ่งถึงเองเพิ่งจอดรถเอง
เอาให้อาหารเปล่า
นั่นไงพี่แพรหยิบมาสิคะ
หยิบได้หยิบเลย
ควายตะกี้ ตะกี้ไม่ให้ควายดึงไปทั้งตัวเลย
น้องจะถึงหรือเปล่า
กระชากแรง กระชากแรงมาก มันคือตัวดำตัวฟิว
มีตัวเดียวเหรอ
สองตัว
จริงๆพอเพียงมาอยากมาเจอกระต่ายเท่านั้นแหละ เออ
เราก็ไม่รู้ว่าจะอธิบาย เดี๋ยวเปิดกล้องนะ
เอาแล้วไปคนละ
เออตัวนั้นก็มาเลย
เราจะ
ดึงสิลูกดึง
มีกวางน่ารัก
อ๋อ
น้องไปแล้วนะหน่อย
ดึงเลย นี่มารออยู่เนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ลงไปอีก
นอนนอนไม่กิน นอนเอาเปล่านอน นอนไม่เอา นอนเมินถูกนอนเมินอีกแล้วทุกคน แม่ถูกน้องเมินใส่ยา
หิวอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้อ้วน
อุ้ยมันบังอ่ะ ไปนะ ซื้อหน่อยดิ
อันนี้ไม่มีกวางเหรอ
ขอให้ก่อน
เอ้ยอันนี้ไม่มีเขาเหรอ
ตัวเมียปะ
ตัวเมียตัวเมียไม่มีเขาอู้
อ๋อตัวเมียไม่มีเขาเหรอ
อู้ขอโทษขอโทษ
ระหว่างนี้ฟ้าก็ดังแล้ว
ก่อนที่จะไม่ทันนะคะฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
อืม
อุ้ย อ๋อ
เร็วๆฝนตกแล้ว
ไป ไปแล้ว
ไปแล้วน้องไปแล้ว
<laughs> นอนไป ว่านะ
มันวนออกทางโน้นได้ปะ
โอ้ยตก
อ่ะโอเคทุกคนหลังจากที่เราโดนนอนเมินนะ <laughs> ก็ได้แพ้ไปหนึ่ง อี เอ ไปกันต่อเลย จาก start from keeping เดี๋ยวเราเปิดกล้องหน้าดีกว่านะ